เห็นเว้านั่นหยังหนามันมามันเปิดให้ข้อยเบิ่งน้ำไหลโชกเลย
ได้เนื้อมาสิฟักเฮ็ดส้มนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งการเฮ็ดส้มนำกันครับมื้อนี้ครับ ครับซอยไว้เฮาก็สิฟักครับ เฮ็ดส้มครับเฮ็ดส้มแซ่บๆไป ครับ ข้าวกินเฮ็ดส้ม ไว้ถ้ากินครับ คนเดียว แซ่บๆครับ เอาพี่น้องฟักแล้วครับก็สิมาคั่นวันนี้ครับ นี่ครับ แล้วเราสิใส่ครับใส่ส้มงัวครับ เอาเกลือ หัวซ้อนหนึ่งครับ ชูรสใส่ก็ได้ครับ บ่ใส่ได้เลยครับผงนัวนี่ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่คนมักครับ กระเทียมครับนี่ครับกระเทียม หัวเคิงครับ กระเทียมนี่ข้าวเหนียวนะครับ ใส่น้ำจักหน่อยบ่ให้มันติดกันนะครับให้มันพุบ นั่นออกจากกันให้มันใหญ่ นี่ครับ ใส่ลงไป นี่เฮาสิคั่นแล้วครับบัดนี้โอ้ถุงมือบ่มีเอาถุงยางนี่แหละเฮ็ด คั่นให้มันเข้ากันครับ คั่นจนมันเหนียวตุยๆนะครับ แล้วซีมมึง เหนียวให้มันเหนียวครับ จัก10กว่านาทีพุ่นละครับคันมันโดนคันเขาคั้นบ่ถึงบ่เป็นครับ คั้นมันเป็นคามือครับ อ๋อ เด้อครับ เฮ็ดส้มไว้กินครับ ถนอมอาหารบ้านเฮา ไว้กินโดนๆ โอ้ หอมหอม เออครับ มากินส้มงัวนำกัน ตอนนี้เภา เต่าทองครับ เนื้อมาเฮ็ดเคิ่งกิโลน้อยๆ ครับ ซื้อมากิโลหนึ่ง อันหนึ่งสิเฮ็ดลาบสู่กินครับ อันนี้เฮ็ดส้ม อ๋อ ใกล้ได้ที่แล้วพี่น้อง โอ้ เหนียวสิครับ เหนียวนึบเลย ติดกันเลย แซ่บแท้ละ อันนี้เฮาก็สิห่อแล้วครับ บาดเอาใบตองมาห่อแล้วครับ ตอนห่อสิบ่ถ่าย ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับ มากินส้มนำกันแซ่บๆ ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับเด้อ มาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ ของพ่อใหญ่เภา เต่าทองครับ มากินส้มนำกัน ขอบคุณที่มาติดตาม มากดไลค์กดแชร์ให้ครับ บัดนี้เฮาก็สิห่อนะครับ ได้ที่แล้วครับ ปวดเหนียวนึบ ซิมลองเบิ่ง โอ้ เป็นคามือแล้วครับ แซ่บแล้ว แซ่บแซ่บ เป็นคามือเลย ส้มแล้ว อ้าว สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่มา